ชนะค่ะ ขอแบบ4แต้มเลยค่ะ
3แต้มไม่เอา
ไม่เอา3ค่ะ เอา4ค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับผลจะเป็นยังไงก็ขอให้สู้ๆนะครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกท่านด้วยนะครับผม
บุรีรัมย์3แต้ม
โอ้เชียร์ตั้งแต่เป็นบุรีรัมย์ PA ค่ะตั้งแต่เตะอยู่สนามเขากระโดงอะค่ะตั้งแต่ป.2 เลย จนตอนนี้อยู่ปี 2 แล้วค่ะ
ก็เป็นทีมของบ้านเกิดด้วยค่ะแล้วก็เป็นคนที่นี่ก็เลยแบบว่าในเมื่อมีทีมกีฬาเป็นของตัวเองก็เลยเชียร์อยู่ที่บุรีรัมย์เลยค่ะไม่ง่ายต่อการเดินทางด้วยค่ะ
ค่ะก็ให้กำลังใจทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมสตาฟนักฟุตบอลเองหรือว่าแบบทุกคนที่มีส่วนร่วมในการทำทีมนะคะค่ะก็ปีนี้ก็ให้เราเอาแชมป์เรากลับคืนมาให้ได้นะคะสู้ๆค่ะ บุรีรัมย์สู้ๆ
สวัสดีครับชื่อโอบครับมาจากกรุงเทพครับผมคิดถึงบรรยากาศในสนามบอลครับก็เลยถือโอกาสมาชมที่สนามที่นี่เลยครับ ก็วันนี้ขอให้สู้ให้เต็มที่ครับขอ3แต้มครับ บุรีรัมย์สู้ๆ
ก็ขอฝากกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะคะวันนี้เล่นให้เต็มที่แล้วก็ทุกๆแมตช์ขอให้เล่นให้เต็มที่เลยค่ะ
ก็ ให้เต็มที่นะคะแล้วก็เราก็จะ support พวกเขาแล้วเหมือนที่พวกเขามอบความสุขให้เราค่ะ
ก็ทำให้เต็มที่นะครับผมพวกเราจะรอ support ครับผม
บุรีรัมย์3แต้ม
จะอยู่เป็นกำลั
เฮ้ย วันนี้แฟนบอลอยากเห็นเราได้3 แต้ม เล่นให้เกิน 100% มีสมาธิเคลื่อนที่ตลอด จบด้วยการทำประตู ยิงอย่าหยุด ยิงเอา3 แต้ม ตั้งสมาธิด้วยกัน 1 2 3
เริ่ม battle ครับ ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาล ฝากใกล้ๆเข้ามาตรงกลางสุภโชค เลี้ยงกินตัวจังหวะนี้สวยครับโอ้โหยานจุนอาวันนี้ดูมีปัญหาการประกบตัวตัวเลยครับ ได้ลูกนิ่งหมดแล้วครับ อันนี้ตรงกลางของสุภโชคปั่นมาโอ้โหบอลตกไม่เกี่ยวแต่ว่าหลุดออกข้าง
โอ้โหวางเท้ายิงดีมากนะครับสุภโชค
สัญชัยดวลกับนฤบดินทร์ใกล้ๆทำชิ่งกันแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับเลสลี่
ใบเหลืองอีกหนึ่งคนนะครับใบที่2ของเกมนี้นะครับ
ยานชุนอาใกล้ๆครับสัญชัย นฤบดินทร์จะตามเอาคืนบ้างโอ้โหบวกกันลูกนี้ เอาแล้วครับแล้วต้องระวังเหลืองไปแล้วนะครับ
แล้วผู้ตัดสิน
โอ
โอ้เป็น
้ ไปเลยครับ ฝากมาธีรดลลองส่องไกลเอ้าลูกนี้รับโอ้โหแม่ใจหายแวบเลยครับดีทุกอย่างครับอย่าพลาดแบบนี้ครับโอ้ ดูจังหวะนี้กันก่อนเข้าซ้ายซัดลูกนี้ของทางธีรดลยังติด ย้ำไปอีกทีหนึ่งไอแซคคอนนี่มงหลุนออกมาบอลเข้าทางเดบินซูลาก้า โอ้กระแทกไปอยู่ครับดึงลูกนี้โอกาสโต้กลับขึ้นมาเอกชัยดึงแล้วหักเข้ากลางสวยนะครับเอวันโด ตอนนี้เติมแล้วเอวันโดหูใส่ลูกนี้บอลปิ้นมาดีเกาเอ้าบอลสปริงครับกระโดดทีนึงเข้าครับโอ้โหดูแล้วไม่มีธงได้ประตู
เหลือเชื่อจริงๆครับโอ้เกมรุกของโปลิศเทโรน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้บุกถึงหน้าปากประตูมีจังหวะพลาดเหมือนกันนะครับพีเกาเตะไม่เคลียร์สุดท้ายบอลไปเข้าทางเอกชัยสำเร็จครับ ยิงประตูให้โปลิศเทโรขึ้นนำเลยครับ1-0นะครับ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้นะครับ
โอ้ยัดช่องนี้ต้องระวังนะครับเอาแล้วครับโดนตัดครับ แล้วเลือกให้มาสุภโชคแต่งแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอครับ1-1โดยสุภโชคสารชาติครับ
โอ้เยือกเย็นแบบสุดๆเลยครับสุภโชคสารชาตินะครับ หลอกหนึ่งทีแล้วเล็งมุมเสาไกลปั่นหายไปเลยครับตามตีเสมอได้เร็วเลยครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โหนิ่งมากๆนะครับประตูแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใน
5 นาทีหลังจากนี้กำลังจะเริ่มขึ้น battle กันต่อนะครับหลังจากเสมอกัน 1-1 โหจะไปปล่อยให้เล่นกันแม่กลายเป็นความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยรู้กันยิงออกมาเอวันโดเอาแล้วครับบอลด้านนี้เข้าซ้ายเอวันโดโอ้โหเจอบล็อกไว้ได้ครับ ขวางสนามมารัตนากร ออกซ้ายมาที่ปิยพล แต่งเข้าขวาแล้วก็หยอดเข้าไปจังหวะนี้มีชนกับผู้รักษาประตูแล้วครับ ดนุกูลขยันอีกทีนึงเจ้าแบกสองเข้าทาง กลับที่ติดปั๊มอีกทีนึง ยังไปติด บอลของทางสุภโชคเทิร์นหนีมาสวยเอาแล้วครับซ้ายขวามีจ่ายทะลุช่องความเร็วของทางไมคอนโบไมคอนจ่ายมาโรซ่าช้าไปโดนสุภชัยไอ้คิด ขึ้นนำไป 2-1 จังหวะของสุภชัยเด็ดบอลเลยพอดีครับ
โอ้โหตรงหน้าครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ ทางโปลิศเทโรไปแล้วนะครับมาทีมที่เบอร์37นะครับ ไปเจอเด็กตัวสำรอง ไล่ยิงแบบจ่อๆเลยนะครับ เป็นโต้กลับมา บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถือว่าเจ็บหนักมากนะครับ จังหวะภาพช้านะครับแทงมาตรงนี้ครับ สปีดแทงครับแทงขึ้นมามองข้างในแล้ว จังหวะที่โรชาได้เข้าชาร์จ พอไม่ถึงเนี่ยกลายเป็นว่า ตำแหน่งบอลเนี่ยมาเข้าทาง สุภชัยที่มาดีมากๆนะครับยิงตรงนี้ เน้น
ธีรดลข้ามฟากมาสวยอองทูเอาลงโยกแล้วได้ซัดลูกโอ้โห เข้าข้างตะข่ายครับ
โอ้มีพื้นที่ให้ด้วยนะครับทางออกทูบอลถึงจับหนึ่งจังหวะ
ลุกไม่ได้บอลอีกทีหนึ่งให้กับเอวันโดโอ้โห ไปโดนศีรษะของดีเกาแต่ว่าเล่นต่อนะครับ สุภโชคหลุยอีกทีหนึ่งสุภชัยมาดมปีเอาแล้วครับบอลจังหวะแรกแต่สวยสุภชัยพาบอลเหมาไกลดึงแล้วสุภนัทแรงยิง โอ้โหเรียบ 3-1 ครับ
โอ้ประตูของสุพนัท เกินเด็กจริงๆครับ เหมือนตาจังหวะเหมือนที่จะมีชะงักกันด้วยครับหน้าปากประตูที่จะได้ยิง มีทางโรชาที่ไปขวางอยู่แต่เขาเองก็ ยังเก็บบอลได้แล้วก็พยายามที่จะเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางยังยิงผ่านผู้เล่นของโปลิศเทโรเข้าไปได้ครับ เกมที่แล้วก็เกือบจะทำประตูได้เกมนี้เนี่ย ไม่ได้มีการเช็ค VAR อะไรก็ ไม่น่าจะพลาดนะครับ ด้วยครับ เนี่ยครับ ดึงถึง3จังหวะครับ
ยกมาเอาแล้วครับไม่มีธงหลุดมาเลือกแล้วได้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับตัว 1-1 จังหวะนี้ของอองชู อภิวัตขึ้นไว้ อ้าวจับบอลได้กันไม่ดีเองเข้าทางอองชูตอนนี้ข้างบนสปีดแล้วครับให้ไปที่สุพนัทเลือกแล้วผ่านเข้ามาอ้าวโอ้โหย้อนหลังไปหมดเลยครับ เฉลิมศักดิ์ยกขึ้นมาจะให้กับเอวันโดยังติดเอาแล้วครับกลายเป็นเข้าทางสุพนัทดีดเข้ากลางมาโรซ่าสกอร์แรกมาหรือเปล่าโอ้โห เดินหนีครับบอลตกใส่ศีรษะนะครับ มาต่อครับ เอวันโดไม่ได้ครับในกีเก่า แล้วก็เป็น action สุดท้ายเลยครับจบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเก็บ3คะแนนแรกของฤดูกาลครับเปิดบ้านชนะโปลิศเทโรไป3-1ครับ
สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะโปลิศเทโรเอฟซีไปด้วยสกอร์3-1
จะอยู่เป็นกำลังใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
ดูบอลให้สนุกพี่น้องประเทศไทยร่วมเชียร์ร่วมใจให้ฟุตบอลนั้นไปไกล
ผู้ที่มาเยือนจะถูกสะกดมนต์อิทธิฤทธิ์ของผีพรายความปราชัยจะถูกยัดเยียดให้กับผู้ที่เข้ามาย่ำกรายพวกกูจะสวมวิญญาณเป็นนักสู้อมตะตำนานเขาทรายนี่คือปราสาทสายฟ้าไม่ใช่ปราสาททราย
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกเราจะเป็นใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกเราจะเป็นใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Thunder Castle
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Thunder Castle
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Thunder Castle
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใช่ super slow พี่เดินแบบ super slow หน่อยพี่
Thunder Castle
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Thunder Castle
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Here we go Here we go Here we go now แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วพวกเราจะเป็นใคร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด